ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็จะมาจีกระเบากันเนาะนี่มาจีกินกันเนาะนี่คือของโปรดของข่อยนะนี่ นี่ ข่อยเพิ่งหามาได้เนาะนี่พี่น้องเนาะนี่ นี่ข่อยจะเอามาปิ้งมาย่างเนาะ นี่สังเกตดูเนาะพี่น้องเนาะนี่มันจะมืด เตาของข่อยมันมืดเนาะนี่ นี่สังเกตดูเนาะพี่น้องเนาะแล้วข่อยจะกินให้เบิ้งเนาะ นี่ นี่เนาะ ไฟก็แดงอ่อนๆเนาะ แล้วเราก็จะมาดูกันเนาะว่ามันจะน่ากินขนาดไหน นี่ไฟแดงอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ อุ้ย มันหอมเด้อหอมน่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ มันหอมน่ากินเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ โอ้ยขอจิพลิกไปทางด้านนี้ก่อน อู้ มันหอมน่ากิน เหมือน ปูนา นี่เนาะ กลิ่นของมันก็คล้ายๆเหมือนปูนาที่เราเอามาปิ้งเนาะ นี่เวลากินมันจะอร่อยขนาดไหนแล้วเราก็จะมาดูกันเนาะ เรามาย่างให้มันสุกกันก่อน การอัปโหลด นี่เนาะเรามาดูกัน โอ้ยมันใกล้จะสุกแล้ว หอมหอมหอม น่ากินจัง อีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะสุกแล้ว นี่ นี่เนาะสังเกตดูเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เนาะ ไฟมันจะมืดเนาะพี่น้อง มันมืดไม่ค่อยเห็น จีนิดนึงนี่เนาะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ย เราจะย่างแมงกะเบา ภาษาบ้านคอยเข้าห้องว่าแมงเงานี่ ปิ้งแมงเงา ใกล้สุกยัง เพราะว่ามันมืดไม่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ เห็นแต่แมงเงาหุ่งนะไม่เห็น แมงเงาก็เห็นขมิ้นขมิ้น แมงกะเบ้าที่เราไปหามามาวันนี้เนาะเนี่ย มันไข่เนาะพี่น้องเนาะนี่เราก็เอามาปิ้งแล้วเนาะ ปิ้งแล้ว เห็นคนอยู่บ่ นี่เนาะปิ้งแล้วเราก็จะ มาเด็ดตีนของมันออกเนาะแล้วเราก็จะกินให้ดูเนาะพี่น้องเนาะนี่ มันไข่จริงๆเนาะนี่พี่น้อง อืม อร่อยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวกินให้ดู อืม อร่อย กินทั้งตัว มันร้อน อร่อยจนคำสุดท้ายพี่น้องเอ๋ย สุดยอดจริงๆแมงกะเบา ถ้าเห็นเยอะๆอย่าลืมบอก คอยเด้อคอยที่ไปเอา มันอยู่ใสคอยที่ไปเอามากินมาปิ้งเด้อพี่น้อง อย่างนี้เลยยกโป้ให้ ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ